เฮ้ยมีรถขับแล้ววะ
ไอเบียร์ซอมบี้มาวะน่ะถึงนั่งอ่ะ
ไม่มาไม่มาเอามาแอบก่อน เฮ้ยแอบก่อนเพื่อนจะสร้างบ้านตรงไหนอะ
นี่ไงข้างบนนี่ไง
ไหนไหนสร้างตรงไหน
นี่ไงข้างบนนี่เพื่อนอยู่นี่เลยอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ได้ได้
อยู่บนในหอนี่แหละ
ของนี้รูทหมดแล้วนะ
อ่า
เอ้ยมีที่นอนพร้อมด้วยวะ
ตรงนี้เป็นสร้างกำแพงได้ป่าวะดูก่อน
น่าจะสร้างได้
กำแพงกำแพง
เราต้องสร้างอะไรก่อนวะสร้างที่นอนนะจุดเกิด
กำแพง
เพื่อนอยากสร้างเป็นเต็นท์เลยปะล่ะเต็นท์แบบ
อยู่ข้างนอกอะนะ
เต็นท์ใหญ่ๆอ่ะ
อันนั้นก็ได้แต่ไว้ข้างนอกนะ
แล้วที่นอนจุดเกิดอะไว้ไหน
ไว้ข้างนอนข้างบนอะเราหาที่ไม่เจอว่ะไอ้
อะไรวะ
กำแพงกำแพงก็อยู่แล้ว <laughs> มันอยู่หมวด
อ๋อ
building ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไป
ลองดู
เอ๊ะได้ได้เพื่อนได้ได้แล้วมัน rotate ยังไงอ่ะอ่า
rotate หมุน scroll เมาส์มั้งเนี่ย rotate หมุน scroll เมาส์
นี่ไงแล้วก็ทำอย่างนี้ เงี้ย แล้วกดยังไงอะกด F แผ่นใช่ไหม F
มั้ง
แล้วก็ลากมันก็ไปได้ไกลอยู่นะ
ไกล
ตรงไหมเนี่ยมันตรงไหม
น่าจะตรงแหละ
นี่ไงตรงตรงเอ๊ะ
ต้องค่อยๆสร้างเว้ย ทำรั้วไปเรื่อยๆ
แล้วก็แพน นี่แล้วก็เนี่ย ตั้งไว้ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ยึดแม่งตรง ฮะ
ของมันเยอะจังวะ แล้วยังสร้างกล่องไม่ได้เลยเหี้ยจะเก็บของไงวะเนี่ย
เออเราว่าเราควรสร้างกล่อง
มันต้องสร้างกล่องก่อน ไอ้เหี้ยกล่องอันหนึ่งใช้เชือก34อันเลยอ๋อใช้เชือกยางหรืออะไรก็ได้แล้วก็หาไม้ไปเหี้ยชีวิต ทำฟาร์มทำสวนทำไร
เวทมูลจะจัด
หาตัดไม้แป๊บ
เนี่ยบ้านนะข้างหน้าบ้านนี่ไง
ทำไมมันกดตัดไม้ไม่ได้วะ มีดกูอยู่ไหน
เพื่อนไม่มีเลื่อยหรือเปล่า เหมือนมันรีมีดออกมาเพราะว่ามีดกูก็หายเหมือนกัน
มีดหินหายไปไหนไม่รู้อะ หาแบบ
นี่ไงเพื่อนหินเยอะแยะเลย
ค่อยๆหา เดี๋ยว แม่งมีแจกรถแล้ววะ มาถึงก็ได้รถเลย ดีจริงๆ
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่คำว่ามาถึงเนี่ยนานแล้วนะกว่าจะ
นี่ไงตัดได้แล้วเฮ้ยตรงนี้มีนี่ด้วยว่ะอะไรวะไอ้ ที่มันกินน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีน้ำกินฟรี
เพื่อน น้ำแม่น้ำเยอะแยะ <laughs> กูจะหวังขึ้นในบ่อแล้วทำไมวะ ไอ้เบียร์เจอซอมบี้อ่ะ
ฮะ ฆ่าดิ
มันลุก
มึงอย่าตายแล้วกัน
โอ้โอ้ โอ้
อย่าตายแล้วกันนะเพื่อน
โอ้
ไอ้เหี้ยมีเลื่อยใหญ่ปะเพื่อนมีเลื่อยใหญ่ปะวะ
ไม่มีเพื่อนเขาบอกว่ามันรีเติมปัญหาไปแล้วอ่ะ
เวรกรรมเอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้ มันก็มีรถแหละ รถมันใส่ของได้เยอะไหม
น่าจะใส่ได้เยอะอยู่ระดับหนึ่ง
มันใส่กระเป๋าได้ปะ
น่าจะไม่ได้วะ
ลองดูก่อนลองดูก่อนเอากระเป๋าเพื่อนอะลากใส่ไปในรถได้ไหม
ได้ไม่มีที่จอดรถเท่ๆนะ
เฮ้ย เหี้ย
อุ้ย
เพื่อนมีมีดไหมอะ <laughs>
มีแต่มีดหินนะ
อยากตัดเสื้อตัวนี้มากเลยอะไม่ใช่หรอก
เนี่ยเป่าใส่รถได้
กระเป๋าที่มีของใช่ไหม
เออ
เออแจ่มเลยเราต้องหาอาวุธว่ะเพื่อนเออ
อาวุธเรามีอยู่เมื่อกี้มันให้มา
มีประแจอันเดียวอะเพื่อน ดูรถหน่อยดิ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงรถอยู่นี่
แต่เราเข้าบ้านไม่ได้นะเอาจริงๆ
<laughs> ใช่รถมันออกเข้าบ้านไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวขอลองเอาดูรุ่นหนามาสร้างบนได้ป่าวะอยากรู้จังลองเลย
ลวดหนามเหรอ
อืมไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลวด อะไรอะ ลวดหนามมันจะติดกับกำแพงนะเพื่อน
เออ
ถ้าสมมุติเราอัปเกรดกำแพงอะมันจะอัปเกรดให้เลย ลวดหนามอะ
เอออ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็แพงแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
ใช่ <laughs> มันจะไปต่ออย่างนั้นได้ไงวะเอ้ยอย่างนั้นก็ได้อยู่แหละมั้ง
ได้เนี่ยสร้างข้างนอกเหรอ
เออมันจะสร้าง
เรน
ข้างนอกอย่างนั้นก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนว่าจะสร้างยังไง หรือ
แล้วมันเอาออกยังไงอะเพื่อน
ก
<laughs>
ดอะไรวะเอาออกมันน่าจะมีปุ่มนี่
มันไม่บอกอ่ะเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยอย่าไปกดสร้างดิเปลืองของ
โอ้กดไปแล้วเนี่ยกดแท็บแล้วก็คลิกขวามันได้ปะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวถอย
เออ ค่อยๆหาเพื่อนหรือเพื่อนอยากจะไป
วางน่าจะข้างล่าง
หรืออยากจะไปสร้างข้างนอกก็ได้นะ
เฮ้ยอยู่ข้างในแหละขี้เกียจสร้างบ้านไม่ใช่หรอกเปลือง เปลืองทรัพยากร
เดี๋ยวอนาคตเราอาจจะแบบไปข้างนอกอยู่ดีไง อนาคตถ้าสมมติไอ้เหี้ยมีรถใหญ่มึงจะเอามาจอดตรงไหนวะ
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนะ เนี่ย ออกมาทางเนี้ย
เออ
ก็ทำตรงนี้เป็นโรงรถก็ได้อยู่นะ
ไหนวะ รถมันเข้าได้ปะล่ะ
ตรงเนี้ย ไม่ก็สร้างออกมาก่อนสิมาฟังสิ
<laughs> นี่ไงมาแล้ว
เห็นจะได้เห็นภาพมา
เนี่ย
ไหนไหนอะ
นี่กำลังไป
เพื่อนเห็นชื่อเราไหม
เห็นนี่ไง
เมธมาคึ้มเลยวะ เนี่ยไหนวะ
เออนี่ไง
ไหนวะ เออแล้วก็สร้างล้อมตรงนี้ใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยทำเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็รถมาจอดในนี้ไงแล้วก็เข้าทางนี้เอาเนี่ยไงล่ะ
เออ เออ อ๋อ แล้วเราก็สร้างล้อมไปตรงนู้นเลยใช่ไหม
อ่ะ เนี่ยแล้วก็สร้างเนี่ยสร้างจากเนี้ยตรงนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ ทำเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยทำเป็นโรงรถอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วแค่มันชิดกับมุมเนี้ยพอดี เนี่ย
โอเค
เป๊ะแล้วก็เข้าออกทางนี้เอานี่
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคไปจะได้ประหยัดงบในการทำกำแพงที่เกียจ
หาของสร้างกล่องก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยตอนนี้
ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็ปิดเหมือนกันตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยล้อมไปโป๊ะข้างบนมีซอมบี้ตัวนะจากที่บงมา
ได้ ไม่น่าห่วงอะไรซอมบี้
ไม่มี เพื่อนมีอะไรอ่ะในตัว ถึงอาวุธอ่ะ
ไอ้ไม้เบสบอลติดหนามมันให้มาเมื่อกี้
เดี๋ยว damage แรงอยู่มั้งอย่ามาตีกูแล้วกัน
แรง แรงแรง
เอออย่าโดนกูนะไม่เอานะ น่าจะเจ็บ
ถ้ามันช่วยกันตีอะดิ
ทำไมไม่เจอหิน ทำไมไม่เจอหินเลยวะ หาหิน
ไอ้เหี้ยมันแหละไม่เจอของสร้างเลยวะ
เฮ้ยเจอหิน เจอหินแล้วมันต้องไปหาหลายๆที่ละมั้ง
ไม่เจอพวกยางไม่เจออะไรอย่างงี้เลย โอ้ย
มีแต่พวกแบบ metal scrap อะในตัว
เออ
จะไปบวกกับซอมบี้สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ด้วย อันตรายที่พี่
ค่อยๆหาเว้ย เนี่ยมัน
เพื่อนสร้างเตียงยังหมายถึงบูปินอะวางหรือยัง
สร้างแล้วบูปินอะแต่ไม่มีของสร้างข้างบน
ไหนอะ มันใช้อะไรเดี๋ยวไปดูก่อนนะใช้ได้บ้างอะ
มันใช้พวกยางพวกเชือกอะไรพวกนี้
เอ้ยทำไมเพื่อนวางอย่างเงี้ยทำไมไม่วางชิดขอบหน้าต่างอะ มาวางใหม่เด้
ไม่รู้ ไม่รู้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยขึ้นไป สไปมิก ไอ้ที่มีแต่ของทำกับข้าวอะ เอ๊
แปลกๆนะ
มีแต่ของทำกับข้าวเว้ย ไหน ให้อยากไปตรงไหน
เอาเตียงไว้ตรงนี้อะวางไว้มุมนี้ได้ปะเนี่ยมุมเนี่ยเดี๋ยวมันติดกล่อง
ก็ได้อยู่แหละ
ได้ปะลองย้ายดูดิ
มันย้ายไม่ได้ว่ะต้องทำลายทิ้ง
ก็นั่นแหละ
ทำลาย นี่
<laughs> มาไว้ตรงเนี้ยเนี่ย มันใช้เตียงเดียวได้ปะเดี๋ยวมันใช้ต้องใช้สองเตียงไหม
เตียงเดียวก็น่าจะได้มั้งหรือจะสร้าง2เตียงก็ได้นะ
ลองสร้างสองเตียงไหม
เอาชัวร์ก็สร้าง2เตียง อูหาแบบเป็นเตียงแบบอยู่ไหนวะ เอ๊ะแบบนึง
อยู่ในหน้าโนข้างล่างสุดอะ บูปินอะแล้วก็โนสกิลแถวที่สามอันที่สอง
บูปินโนสกิล
เออ
หาไม่เจอ
งั้นเพื่อนวางแถบนู้นไว้แถบแบบเมื่อกี้วางเด็กมาดิ
เนี่ย
เออโอเควางฝั่งนี้
<laughs> วางเลยนะ
เออ เออวางเลยวางเลย
วางละ
อุ้ยกดผิด
เอาของใส่ไปแล้วไปหาของเนี่ยไอ้เหี้ยตอนนี้
เออ
อยากทำกล่องก่อนนะดิ เฮ้ยนี่ไงวาย
ทำกล่องทำกล่องก่อนก็ได้มั้ง
พวกลวดพวกอะไรเงี้ยเก็บมาให้หมดเลย นิด
ที่จริงเราเอาของไว้ในนี้ก็ได้นะแต่ไม่คุ้มอะ <laughs> มันใช้อะไรบ้างนะเตียงลืมละ
หลักๆก็กิ่งไม้เชือกผ้า
เดี๋ยวขอดูกล่องก่อนทำกล่องก่อนดีกว่าวะกล่องมันจะดีกว่า
ก่อมาเก็บของก่อนเนี่ย
เพื่อวายเอ้ย ปูไม้แผ่นเหรอ
มีอะไรยัดไปหมดเลยกล่องอะ
อืม
อย่างน้อยมันก็เอาไว้เก็บของก่อนได้
เฮ้ยเชือกมี30แล้วเอ้ย20แล้วเพื่อนเหลืออีก14เอง
ค่อยๆหา
ไอ้ที่มันเป็นทีสอะได้เยอะมากเลย
ทีทคืออะไรวะ
ทีสอะ <laughs> ที่มึงบอกอะ
อ๋อเขียวๆอะ
เออมาได้ตั้ง10หรือเท่าไหร่เลยนะ
เนาะ ต้องมาหาเก็บเนี่ย ไอ้เหี้ยตอนตาย
ผมว่ามีอาวุธเลยดิ
ไอ้ตัวที่ตายอ่ะแม่งมีเยอะเลย
ใช่ใช่เห็นด้วยเลย
อาวุธเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ หรือเจ้าของกูไปอ่ะ
เดี๋ยวทำกล่องก่อนแล้วกันค่อยไปว่ากันอีกทีนะ
มี lockpick เก็บไว้ lockpick นี่ของดี อย่างน้อยก็ล็อกรถละ ไม่มีใครเอารถกูไปได้แล้วยกเว้นระเบิด
ระเบิดเลยเหรอ
<laughs> ชนกิ่งไม้แล้วระเบิดอะไรเนี่ย
ไม่น่าจะมีใครทำมั้งรู้สึกเหมือนห้ามทำวางระเบิดนี่หรือเปล่า
มันระเบิดกันไม่ได้ด้วยเปล่าเซิร์ฟ PVP ไม่แน่ใจนะ เอ้ยเซิร์ฟ PVE อ่ะ แต่ถ้าไปอยู่ข้างล่างอ่ะตรง Z นู้น Z นี้อ่ะ Z1 Z2 อ่ะน่าจะได้
อ๋อจะโดน
อยู่แถวนี้นี่มีเรือนี่เอาเรือมาจอดได้เลยนะสบาย
ก็จริง
หาจุดสร้างบ้านไว้ก่อนนั่นแหละเดี๋ยวว่างๆ ถ้าว่างๆก็ค่อยมาหาไม้ทีละนิดทีละหน่อย โซฟสบู่เน่า เนี่ยได้พวกลวดเยอะอยู่
ไม่ใช่ของพี่เลยเหรอแปลกนะ
ไม่เจอ
เฮ้ยเออ ได้ไงวะ
กูไม่เจอเลยซอมบี้เนี่ย เจอบางทีมันก็นอนอยู่อะไรเงี้ย เนี่ยเจ
มันไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
อเสียงคำรามตัวหนึ่ง อยู่ข้างบนแน่เลยนี่ไง อุ้ย ไอ้สัตว์อุ้ย
วางเอามา
โดนซอมบี้ตบ2ทีว่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ย3ทีได้เหี้ย กะจังหวะผิด กะจังหวะผิดชิบหาย โดนตบ 3 ทีเลย
เราจะมา โค่นต้นไม้กันนะมันเหลืออะไรนะลืมมาแล้วเนี่ย
ต้องค่อยๆดูกูก็ไม่เคยทำของมาก่อน
small small ลอง
แม่งแบกไม้ดากด้วยดิ เฮ้ยกินไวน์ป่ะเพื่อนเราเจอไวน์
เจอแล้วแหละไม่เอามาเหมือนกันแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ย โดนซอมบี้ตบ3ที
ห้ามเลือดก่อนเลย
ห้ามเลือดไปหน่อยๆแล้วแหละ เดี๋ยวรอให้มันหายเอง
เหลืออีกสี่อันเพื่อนแล้วก็ตะปูอันหนึ่ง
ได้ น่าจะมีที่ตัวกูนั่นแหละฮะ
เชือก เชือกทำอันเดียวอ่ะก็ครบละเพราะว่ารู้สึกเหมือนเชือกจะได้ทีละ10นะ
เออ เนี่ยตัวกูน่าจะมีครบแล้วล่ะ เดี๋ยวกลับไป
ไม่มีเลื่อยว่ะชิบหายแล้ว
ค่อยไปหา
ถ้ามีเลื่อยนี่เลยเนี่ยได้ครบเลย เราไม่มีแพงอย่างเดียว
มันต้องใช้เลื่อยมาตัดไม้ใหญ่ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องเอามาเลื่อยมาทำงานด้วย
เออ เอากล่องก่อนนะ
อืม
ขาดไม้เนี่ย
ไม่มีแผง อืมนั่นแหละปัญหาเลย
เฮ้ย เราจะไปทางนี้เลยปะล่ะ
นะ จะเสี่ยงไว้เปล่าวะหรือเราจะทำเตียงก่อนดีวะ
ไม่เสี่ยงหรอกมั้ง เตียงมันก็ต้องใช้อะไรวะ ใช้กิ่งไม้ใช้เชือกอีกนิดหน่อย กิ่งไม้เพื่อนเอามายัง
จริงไหมเล็กหรือใหญ่อะ
น่าจะเล็กมั้ง ไหนวะ
ลองลองลอง
ลอง
ลองตัดไปหมดแล้วเลย เลยสมอนี่ไงตัดใหม่ก็ได้มั้งใหม่ตัดให้มันมีขวานอยู่
เนี่ยตัดใหม่ได้ มีดอะมี แต่ไม่มีเลื่อย อ่ะ นี่ไง ลองได้กี่อันวะ ได้แค่2อัน มันใช้3ใช่ปะ มีเสียงซอมบี้ไงอ่ะ เฮ้ยไม้หมดว่ะ
เหลืออีกอันหนึ่งแล้วก็เหลือเชือก
เชือกอีกเชือกไม่มีแล้วกูใส่ไปหมดแล้ว
มีไม้สั้นบ้างที่ตัดเมื่อกี้
มี
มีไม้สั้นก็น่าจะได้อยู่เพราะว่า
ไปทำเชือกได้นี่หว่า หาผ้า
เอาผ้าไหมวะ
มันไม่ต้องหาผ้าใช่ปะ
ผ้ามีอยู่แล้วนี่
กลัวไม่มีไง
ได้แล้วนี่ไงได้เชือกแล้วไป
นี่ไม้ยาวอันเดียวใช่ไหม
ไม้ยาวขาดอันเดียวใช่ใช่ใช่โอเคขาดไม้ยาวอันเดียวเพื่อน
นี่เอามาละ เอาเตียงนี้นะ
อันนู้นอัน
หรือเตียงไหนวะ
นู้นอันนู้นอันนู้น
นี่ไงเรียบร้อย
เราต้องทำยังไงอ่ะ
มันก็น่าจะเซฟของมันเองนี่แหละ X
ใช่เหรอ
มันมีอายุอยู่ได้แค่7วันเห็นไหม X ปลาย7วัน11ชั่วโมง แล้วเราก็ต้องมาสร้างใหม่มั้ง
ใช่เหรอ
เหมือนมันเซฟให้แล้วแหละ
แน่ใจนะเพื่อน
ใช่ มันก็มีแค่ maintenance แค่นั้นนะ Exam maintenance maintenance แปลว่าอะไร
มันดูได้ด้วยเหรอดูยังไง
คลิกขวาไงเพื่อนคลิกขวาแล้วคลิกที่เตียง
ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็น่าจะอย่างนั้นแหละมันน่าจะเซฟให้แล้วแหละ เราจะไปเลยปะอีกอย่างหนึ่ง <laughs> มันขี่ไปได้2คนหรือเปล่าวะไอ้อะ สงสัยมากเลยเนี่ย มันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย รถมันจะไปได้ไหม2คนเนี่ย
แล้วนะ
เออ ไป หาของนั่นดีกว่า
ลอง ลองดูดีกว่าว่ารถมันนั่งสองคนได้หรือเปล่า
เออ ว่ารถแม่งไม่น่านั่งสองคนได้แน่เลย
ไม่คิดอย่างนั้นนะเพื่อนคิดในแง่ดีหน่อยดิ
เดี๋ยวดู กูนั่งก่อนเลยอ่ะคนเดียว
นั่งได้
เนี่ยเต็มตูดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ นี่ไง
ได้เหรอ
เนี่ย
เฮ้ยไปว่ะ
เนี่ยกระเป๋าหายเฉย
ไปไว้อ่ะ
ไปตรงไหนไปไหนดีอะ
ไปเมืองข้างๆนี้ก็ได้
นี่ทำไมมันกระตุกจังอะเพื่อน
กระตุกอ่ะกูไม่กระตุกอะนะ
มันกระตุกมากเลยเพื่อน
กูลื่นเลยแบบ ปกติ โอ้รถแรงไอ้เหี้ย กูปกตินะ
เอื้อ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 
ทำไมกูปกติมากเลยวะ
เริ่มดีขึ้น ก็ยังกระตุกอยู่ในช่วง
เอ้ยตรงนี้มีฟาร์มด้วยวะใช่ป่าวะ เออเป็นฟาร์มอะไรสักอย่าง ข้างขวาเนี่ย
ๆอ๋อ
เพื่อหิวเพื่อหิว เราไปเมืองใกล้ๆนี่แหละไอ้เหี้ยยังไม่อยากไปไกล กูยังคิดแล้วคิดอีกเลยถ้าไม่มีปืนแล้ว เติมน้ำมันยังไงวะ
ทำไมอ่ะ
ซอมบี้มันอยู่ปั๊มน้ำมันทีเป็น10ตัวเลยนะ
เออก็จริง
ไอ้แล้วมันจะมีพวกซอมบี้บาง
หยุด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 รถเนี่ยของเนี่ยของดีลงไงเนี่ย
กด F ไง
ใช่ปะใช่ปะ
กด F
เออ
นี่ไงอุ้ยมีกีตาร์ด้วย
ซากพวกเนี้ยมันจะได้พวกอันนี้เยอะมากเลยไอ้ตะแคป
เศษเหล็ก
เอาไว้เออไว้ทำนู่นนี่นั่นก็บ้านไป
เก็บไปเก็บไป ของรกมากเลยเฮีย
มีสัญญาณเตือนมาด้วยเหรอเพื่อนเอาป่ะ
อะไรปะ
ไม่รู้อะ
สัญญาณเตือนไม่เอา ไม่รู้มาทำอะไรอ่ะ
เผื่อมีคนมาบุกบ้าน
ไอ้เหี้ยมันคงไม่เตือนอย่างนั้นหรอก
<laughs>
เกมไอ้เหี้ยนี่แม่ง แล้ว เนี่ยไม่ใช่ว่าจะสตาร์ทรถติดง่ายๆ
เราเอาของไว้ในรถนะเพื่อน
เออไว้ดิ
ข้างหลังลากอยู่เยอะที่เพลงเลยพวกตะแคปเนี่ย
กด double click ก็ได้
ได้เหรอ
เออ double click ของอ่ะ
ว่า โอเค ไม่ใช่สิวะ โอเค แล้วขึ้นยังไงอะ
F ไงกด F
ต้องเล็งดีๆด้วยนะ
เออต้องเล็งดีๆ
ถ้าเล็งเบาะหลังแม่ง
ไป เนี่ยมันเมืองมีเมืองเล็กๆส้มๆใกล้ๆข้างหน้าเนี่ย
เออ
อย่างน้อยถ้าเรา มีกล่องสัก2กล่องเก็บของได้เราก็ยังไปที่ไกลๆได้ฮะ
ใช่
ถ้าไปตอนนี้ก็คือแตกแล้วก็คือแตกเลยไม่มีของเก็บ
เดี๋ยวจอดข้างนอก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 เข้าไปกูเผื่อซอมบี้โอ้โห กูระเบิดเหลือเกินรถเนี่ย
<laughs> ตรงนี้พอเลยเฮีย
อ่า
รถไม่ระเบิดหรอก
ซอมบี้มันตีรถปะวะ
ไม่ตีเอ้ยมันตีแต่ว่ามันจะตีตอนที่เราขึ้น
ก็คือมันตีเราแหละมันไม่ได้ตีรถ
แต่ damage มันจะโดนรถไง แต่ ATV ไม่รู้ว่ะแต่รถใหญ่อะ damage โดนรถ เห็นขอบฟ้าๆนู่นว่ะบ้านเราเอง
เออเห็นแต่เพื่อนเฮ้ยธนูอะ
เอาไปเลย
ไอ้บอกออฟโบของดี พอแล้วมั้ง
เราควรมาหาอะไรวะ หาเลื่อย
ใช่หาเรื่อยเพื่อน
หาเลื่อยหาอะไรอีกวะ
หาเรื่อง
กูว่า เราไม่ควรจะช่วยกันลุมซอมบี้นะกลางคืนด้วย เสี่ยวโดนพวกกันเองที่หายเลย
เออ ต้องเช็คก่อนว่าใน
มีค้อน
เฮ้ยนี่อะไรอะแฮมเมอร์
มีค้อนมีค้อน
ซอมบี้ปะวะ ไอ้ของเนี่ยฮะ ของอย่างนั้นเหรอ
ค้อนเอาค้อนเฮ้ยมีเสียงซอมบี้ในบ้าน
ตีปะวะของ
ไอ้เชี่ยข้างนอกก็มีนี่หว่า ไอ้สัตว์เรียบร้อยไปซะ
โอเคไป
นี่ประตูบ้าน
เฮ้ยซอมบี้นี่หว่า
นี่ไงซอมบี้อยู่ในบ้าน
มันมองกูอยู่มองกูอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ย
มองกูอยู่มองกูอยู่
ระวังตีทะลุหน้าต่าง ตายแล้วตายแล้ว
โอเคแจมแจมแจมใช้วิธีนี้ป่ะล่ะใช้วิธีนี้ป่ะ
<laughs>
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวนี้เพื่อนเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงกดอันนี้ของอยู่
โอเคโอเค เฮ้ยเสื้ออะไรนะ
เฮ้ย เสื้อสวยอะ
เสื้อแจ็คเก็ตเขียว
เสื้อสวยจริงๆไม่เอาไอ้เหี้ยขี้เกียจเอา
เฮ้ย ส้วมก็นั่งได้เหรอเอาไว้นั่งพักกันนะ
เออนั่งได้
ข้างบนมีคนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะไม่รู้มีซอมบี้ไหม เปิดอ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ ไป
มีคนหนึ่ง
นอนอยู่ตัวหนึ่งอะซอมบี้เดี๋ยวมันตื่น
ตื่นแล้ว หนึ่งทีอ่ะเอาล่วงอ่า
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ่า
ซอมบี้คนแก่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายเฉย เออน่าจะใช่แหละดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยแจ็คเก็ตว่ะ
ทีเดียวหลับเลย
เอาไว้ใส่กันหนาว
ไม่น่าหนาวนะตรงเนี้ย <laughs>
เออซอมบี้นี่ว่ะ เห็นปะวะ
เห็น
เห็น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 
หมาน่ะ
ลากลากก่อนลากก่อน แล้วเบี้ยถอดเออเกือบไปแล้วกู ไม่โดนว่ะ
อืม ต
โอเคล้มล้มล้ม
องตีแล้วถอยอย่างเงี้ยอ่ะไม่ใช่เลยนะ
เออ
เดี๋ยวโดนกันเอง คนหนึ่งเข้าแล้วถอยไกลๆอย่างเงี้ย
เนี่ย ถุงแล้วมีอะถุงเนี่ยมัน search ได้อยู่
อ๋อ Metal Scrap
เดี๋ยวดูให้ survey ก่อนไปโล่งโล่งเพื่อนโล่ง เจอแจ็คเก็ตว่ะแจ็คเก็ตแบบ trucker
ไม่ได้อยากได้เลย อยาก ได้เนี่ย
safety pin เลื่อยอ่ะเลื่อย
<laughs> อยากได้เลื่อย หรือมันทำเองได้วะ
เอ้ยแต่ว่า เอามาทำผ้าก็ดี ทำได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะไม่น่าได้
ช่วงนี้ต้องการผ้าเหมือนกันตัดก่อน
มีทำขวานอีกขั้นหนึ่งก็ไม่รู้ว่าทำได้ไหมยังไง ต้องหา toolbox เนี่ย metal axe อ่ะ
บล็อกใช้ของเยอะ ใช้นี่เยอะมากเลยไอ้ตะปูเยอะมากเคยทำมาก่อนแล้วก็แตกไป
มี
ไป ได้ไปได้
safety pin ข้างบนมีป่ะ
ทำไมผมหิวน้ำทำไมหิวน้ำบ่อยอย่างวะน้ำก่อน เดี๋ยวที่ไว้เก็บไอ้นี่นะเรื่อย
มันไม่เจอดิ
มันต้องไปอยู่นะแบบ ลงรถ กี่ตัววะ
นี่เก็บเศษก่อน ตัวเดียวมั้ง เอา
เอ้าเอาวิ่งเอ้า
อยู่ดีๆก็มาหากู
สอง ตัวนึงข้างหลังตัวนึงข้างหลังมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ <laughs> อยู่ๆก็วิ่งมาหากูไอ้เหี้ย
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งพร้อมมาพร้อมมา
กูพันเลือดแบบไอ้พันไอ้นี่แบบ
โอเคมันมาหากูละ
ตีก่อนเลยมันมาแล้ว
รออยู่ เอ้าเอ้าค้าง
เอ้าอยู่ <laughs> ค้างเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ตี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  เรียบร้อยเรียบร้อยพันแผลก่อนก็ได้เพื่อน
เออ
ไม่ต้องรีบ
กระตุกนะ
<laughs> กูเห็นซอมบี้มันกระโดดใส่อะไรไม่รู้แก
เป็นที่เน็ต เออแล้วมันก็ยืนค้างไปแป๊บหนึ่ง
เอ้า
อ้าวนี่ไงล่ะกระโดดใส่เซิร์ฟแหลกไงล่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันหลีเที่ยงคืน
เออ เขาก็มีกฎห้ามสร้างบ้านอย่างนั้นกว่า
มันไม่รู้ว่าต้องไปอ่านวะ อาจจะมีก็ได้นะ
ไม่มีหรอกก็
แต่ส่วนมากอ่ะ กูก็ไม่เห็นมันสร้างบ้านในนี่กันนะในอะไรวะ ในที่พักอ่ะ
เห็นมีคนดึงแม่งสร้างล้อมรอบบ้านกลางป่าเลยฮัลโหล วิ่งวิ่งแบบตอนแรกอะที่แบบตายหลายๆรอบอะวิ่ง
เออ
เดินเอ๊ะทำไมบ้านมันสวยวะมันสร้างได้ขนาดนั้นเลยเหรอว่าวิ่งไปใกล้เอ้าไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นบ้านฉากแล้วมันก็ไปสร้างรั้วล้อมไว้
นี่ไงหนึ่งคนมีรถได้หนึ่งคัน ถ้าเกินให้ตั้งขายที่ตลาด B1
ห้ามสร้างอะไรนะ
ห้ามสร้างทุกอย่าง ในเมืองนั่นนี่นู่น สามารถสร้างห่างได้500 เมตร
อืมแต่ต้องเปลี่ยนที่แล้ว สาสร้างกูเว้ย
แล้วมันบอกว่าถ้าพบเจอนี่ แบนทิ้งเอ้ยไม่ได้แบนทิ้งทำลายทิ้งทันที
มีแต่แก้
แล้วเราก็ต้องไปสร้างใหม่สินะ อย่างนั้นไอ้เหี้ย ถ้าท่านผู้ชมชอบ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับ สามารถติดตามผมได้ทาง YouTube Facebook Twitch ขอบคุณมากครับ